เคยสงสัยกันไหมครับว่าอาบน้ำตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนดีกว่ากัน สำหรับคนที่อยู่เมืองร้อนแบบบ้านเรานะครับผมเชื่อว่าอาบน้ำกันทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นกันอยู่แล้วนะแต่ว่าฝั่งยุโรปชาวตะวันตกเนี่ยนะครับเขามีปัญหากันเยอะมากเลยครับบางคนเขาก็อาบน้ำกันเฉพาะตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนนะครับหรือว่า 34% ของชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้อาบน้ำกันทุกวันนะครับฝั่งคนที่อาบน้ำตอนเช้าเนี่ยเขาก็บอกว่าทำให้รู้สึกว่าสดชื่นฟื้นตัวพร้อมลุยงานได้นะครับส่วนคนที่อาบน้ำตอนกลางคืนเนี่ยก็บอกว่าทำให้ชะล้างฝุ่นแล้วก็เหงื่อมลพิษที่เราไปเจอในชีวิตประจำวันได้นะครับนักจุลชีววิทยาครับก็บอกว่าแม้เราจะอาบน้ำก่อนนอนนะครับแต่ว่าตอนนอนเนี่ยเราก็จะมีการขับเหงื่อและเซลล์ผิวให้หลุดออกมาครับตัวไรฝุ่นแล้วก็แบคทีเรียเนี่ยก็จะมาเกาะกินถ้าเกิดว่าไม่ซักผ้าปูที่นอนบ่อยๆก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับและจุดสำคัญก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคปอดนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่นะครับจะเสี่ยงติดเชื้อราและโรคปอดเรื้อรังจากสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายกว่าด้วยนะครับแต่ข้อดีของการอาบน้ำตอนกลางคืนก็ช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะครับหลับง่ายขึ้นส่วนอาบน้ำตอนเช้าก็จะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกที่มาจากเตียงแล้วก็ทำให้เริ่มวันใหม่ได้แบบสดชื่นนั่นเองนะครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับอากาศหนาวก็อาจจะอาบน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นก็ลำบากไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่านอกเหนือไปกว่านั้นก็คือการดูแลความสะอาดในห้องนอนนะครับทั้งผ้าปูที่นอนผ้าห่มต่างๆรวมถึงสุขภาพปอดของเราด้วยแต่ว่าสำหรับคนไทยแล้วอาบทั้งเช้าทั้งเย็นก็น่าจะดีกว่านะครับ